แม่ล้างโหลได้ไหม ห้ามแตกนะแม่ใบละ400 <laughs> ผูกก่อนผูกก่อน
ที่โทรมานึกว่าเบอร์ที่ร้าน
มีแต่เบอร์โรงงานใช่หน้าร้านไม่มีเบอร์
บอกว่าให้รอแป๊บนึง
ถ้ามีเบอร์เราจะว้าวุ่น
บอกให้รอแป๊บนึงอยู่ข้างเสานี่เอง
ไม่มีเวลารับหรอกหนูอะ แก้วเดียว แก้วสุดท้ายเราใส่หมดเลย
เอากาแฟกับชาไทยอย่างละแก้วไม่ใส่
โอ้โอ ได้แล้วกาแฟกาแฟไทยหนูยังอยู่ อ้าวหนูยังไม่ตักน้ำให้พี่ไงแป๊บหนึ่งนะพี่
ไม่เป็นไรรอได้
ข้ามคิวข้ามคิวไม่เป็นไร เสร็จแล้วนี่ค่ะ ของตัวเองมีอะไรบ้างรอแป๊บนึงนะ
อันนี้สอง
อันนี้จะไม่มีปั่นแล้วนะ ใช่ค่ะ โอ้ พี่นมสดหมดแล้วหนูขอโทษค่ะใช่เหลือ โกโก้หมดนมสดหมดค่ะ อันนี้ของพี่เขา